บ้าบ้าไปดูอ่ะ
มองไม่เห็นว่ะ
เดี๋ยวผมจะไปส่งให้เมียผมเนี่ยเมียผมก็รออยู่เนี่ยนายมึงอยู่ที่นู่น
อยู่ไหนวะ
ทำงานอะไร
มึงว่ามึงโตไง
ฮะ
มึงโตยังไง อะไรนาย ถ่ายรูปอยู่เหรอ
ต้องถ่ายรูปด้วยเหรอเนี่ย
วิดีโอ
วิดีโอด้วยเหรอ
วิดีโอตอนแบบว่าไอ้นี่ไง แกะ
เดี๋ยวน้องน้องน้องแค่มีระบบน้องใครอะบะ
อืม
แล้วครับประมาณไหนประมาณนี้ เพื่อ ประมาณไหนวะประมาณนี้
อืม โอเคเนาะเดี๋ยวคุยเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวกินแค่น้ำมันชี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 
ก็แชะก็แชะเออแสดงมันต้องบอกว่าให้ให้เราต่อไปลึกๆแน่
搞对了嘛，切炒嘛。
ๆให้ดึงออกแรง
อืม
ๆพี่แม่งเก่งว่ะแปลได้ด้วย
因为咱们在米粉里，老大个老大老大家里，也不能接头啊，那上面的，
คุยกันไม่เอา